สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่โคราชนะคะ ยังอยู่บนเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะคะ ก็คือยังไม่จบนะคะ <laughs> พี่พี่เพื่อนกันยังมีอีกหลายคลิปค่ะเนาะแต่ก็ดูก็ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ จุดนี้อยู่ที่โคราชนะคะ ตีกำลังจะออกไปสู่ถนนหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง นะคะ เพื่อจะมุ่งหน้าไปที่สระบุรีเนาะนั่นแหละค่ะจะพาทุกคนไปชมอุโมงค์รถไฟ อ่าที่เพิ่นเพิ่งเปิดอ่ะวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ พี่ๆเพื่อนท่าน คือเป็นอุโมงค์รถไฟรางคู่นะคะ ไม่ใช่รถไฟความเร็วสูงนะ เป็นอุโมงค์รถไฟรางคู่น่าจะเป็นอุโมงค์รถไฟขบวนนะคะ ทุกคนที่อ่าคนไทยใช้มาตั้งแต่ยาวนานเนาะแต่ว่าอุโมงค์นี้เพิ่นน่าจะ อ่าสร้างเพิ่งเสร็จนะคะ แล้วเพิ่งก็เพิ่งเปิดใช้วันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาเนาะนั่นแหละค่ะกำลังมีกระแสนะคะ ก็ตีเองก็อยากจะเห็นเหมือนกัน อยากจะเห็นกับหูกับตาตัวเองเราจะได้พูดถูกเนาะทุกคน ถ้าเราได้ไปสัมผัสอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเราได้เห็นกับหูกับตาเรา เราจะกล้าพูดแบบเต็มปากเลยนะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ อันนี้คือ ความถนัดของตีนะคะ ถ้าตีอ่านั่งอยู่บ้านก็ได้นะคะ ถ้าพูดตามตรงนั่งอยู่บ้านก็ได้ ไม่ต้องมาถ่ายเอาเองนะคะ ถ้าจะเอาแบบเรียกว่าดูดคลิปคนอื่นนะเนาะนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็ได้นะคะ แต่ตีไม่อยากจะทำเพราะว่าถ้าดูดคลิปคนอื่นไปตี มาตีไม่รู้ว่าจะพูดยังไง เพราะตีไม่เห็นยังไงคะถ้าตีไม่เห็น ถ้าตีไม่ได้สัมผัสกับตัวเอง ตีไม่รู้ว่าจะพูดยังไงถึงจะถูกอย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะคลิปนี้นะคะ ตีเองก็จะมาพูดถึงคอมเมนต์ของคนลาวกับคนไทยนะคะ จะมาพูดถึงคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ของคนลาวบางคนของอ่าหนุ่มใหญ่ลาวนะคะอ่าอยู่ที่ฝั่งลาวเพื่อนได้มาเขียนคอมเมนต์มาบอกว่า อ่าบอกคนไทยให้ตาสว่างเด้นะคะ ว่าโครงการรถไฟที่ไทยกำลังสร้างนะคะ อยู่นั่นบ่มีผลกำไรนะคะเพิ่นว่านะคะนั่นแหละค่ะเพราะบ่ได้ออกแบบมาเพื่อขนส่งสินค้านะคะ คือสิอันอย่างจุดที่ไทยคิดบ่พอ อันอย่างจุดที่ไทยคิดบ่พอนะคะลาวคิดถึกที่ให้ อ่าทุนจีนนะคะช่วยออก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อปกป้องความเสี่ยง หากรถไฟบ่สร้างกำไร แต่คนลาว ได้ผลประโยชน์ด้านอื่นมาทดแทนนะคะเพิ่นว่านะคะ และทีนี้อันนี้จะเป็นคอมเมนต์ของคนไทยนะคะ รถไฟ สองจุดห้า กิโลนะคะ เส้นทางรถไฟ สองจุดห้า กิโลเมตรนะคะ คือให้จีนสร้างเป็นตัวอย่างให้สร้างไทยดูและที่เหลือไทยสร้างต่อเองจนจบนะคะ และนำความรู้ไปสร้างที่อื่นได้ทั่วประเทศหรือทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะเพิ่นก็หัวมานะคะ จนถึงบัดนี้นะคะ สร้างทางวิ่งได้เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไทยได้กำไรแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ ทั้งทั้งที่รถไฟยังไม่วิ่งว้าวนะคะ ทุกคนแบบนี้น่าสนใจไหมครับนะคะอ่าอันนี้ตีทุกคนก็อ่านกันเอานะคะ เดี๋ยวตีอ่านไปเดี๋ยวทัวร์จะมาลงตีนะคะ อันนี้ตีคืออ่านบางส่วนให้ฟังนะคะนั่นแหละค่ะเนาะถ้าพูดถึงรถไฟไทยกับลาวนะคะ อันนี้คือไม่ได้เปรียบเทียบนะคะ เท่าที่ตีได้ไปดูนะคะ ได้ไปศึกษาจากข้อมูลอาจจะไม่ครบถ้วนทุกอย่างนะคะ แต่ก็พอได้มาส่วนหนึ่งนะคะนั่นแหละค่ะ จากที่ตีได้ไปดูนะคะ ระบบ เส้นทางรถไฟหรือว่าทางรถไฟความเร็วสูงของลาวนะคะ เป็นระบบรางเดี่ยวใช่ไหมคะทุกคนเส้นทางคือระบบรางรถไฟรางเดี่ยวคือวิ่งได้ ไปอย่างเดียวแล้วก็มาอย่างเดียวนะคะ คือรถวิ่งไปแล้วไปจอดชานชาลาก็วิ่งกลับคืนมาอย่างนี้นะคะ จะไม่มีการสวนทางสวนเลนอะไรอะไรกันนะคะ คือเป็นระบบรางเดี่ยวเนาะ หรือความเร็วอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้นะคะ ส่วนรถไฟความเร็วสูงของไทยเนาะที่กำลังสร้างอยู่คือยังไม่เสร็จนะคะ ก็เราอีกประมาณหลายปีอยู่นะคะ แต่ก็ไม่นานเกินรอหรอกนะคะนั่นแหละค่ะ อันนี้ส่วนระบบ รางรถไฟทางฝั่งไทยนะคะ รถไฟความเร็วสูงของฝั่งไทยคือระบบเอ่อเขาเรียกว่าความไวประมาณความไวนี่สองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วระบบรางก็เป็นระบบเขาเรียกว่ารางคู่นะคะสามารถวิ่งสวนกันได้วิ่งเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่รอไปถึงอ่าเขาเรียกว่าสถานีแล้วจะกลับมาอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะคือ ระบบรางคู่คือสามารถวิ่งสวนกันได้คือไม่ต้องรอคิวนะคะไม่ต้องรอคิวอย่างเงี้ยอ่าไม่ไม่ใช่ว่าไม่รอคิวนะคะไม่ต้องรอให้รถ อีกคันไปจอดแล้วกลับคืนมาคือเราสามารถวิ่งสวนทางกันได้อย่างเงี้ยอันนี้คือความเข้าใจของตีเนาะนั่นแหละค่ะถ้าเป็นอยู่ที่เราก็จะเป็นระบบรางเดี่ยวคือต้องไปรอรถไฟคันนี้ไปจอดแล้วก็ กลับคืนมาอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือความคืบหน้านะคะตรงนี้จะเป็น เส้นทางรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะคะไทยจีนนะคะคือทุนไทยทั้งนั้น การก่อสร้างก็ไทยวิศวกรก็ไทยโฟร์แมนก็ไทยหรือเขาเรียกว่าผู้ออกแบบก็ล้วนแล้วแต่เป็นอ่าใช่คนไทยไหมคะผู้ออกแบบนะคะอันนี้อ่าพี่ๆ เอฟ ซี สามารถคอมเมนต์บอกตีได้นะผู้ออกแบบนี้เป็นคนไทยหรือว่า อ่าคนจีนค่ะทุกคนเนาะอันนี้ตีเองก็ไม่กล้าพูดนะคะเพราะว่าตีเองก็ไม่รู้นะคะ นั่นแหละค่ะแต่ว่าเท่าที่รู้ๆคือหนึ่งทุนไทย สอง คือผู้รับเหมาก่อสร้างทำถนนเออทำเส้นทางก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนไทยและวัตถุที่เข้ามาใช้อิฐก้อนหนึ่งปูนถุงหนึ่งเหล็กเส้นหนึ่งนะคะก็ล้วนแล้วแต่เป็นของที่ผลิตในประเทศไทยนะคะคนจีนหรือว่าจีนเพียงแค่มาถ่ายทอดนะคะเทคโนโลยีถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับพี่น้องชาวไทย แล้วนำมาเขาเรียกว่านำมาพัฒนานำมา อ่าเพิ่นว่าเอานำมาสร้างก็แล้วกันเนาะนั่นแหละค่ะตีก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้ถูกนะคะเดี๋ยวจะพูดถ้าพูดผิดไปก็เดี๋ยวก็ทัวร์ลงอีกละนะคะทุกคนกลัวนะคะตีกลัวนะกลัวทัวร์ไทยมาลงเลยกลัวมากเลยนะคะเพราะว่าทัวร์ไทยนี่บอกได้เลยว่าสามารถพลิกแผ่นดินได้เลยนะคะน่ากลัวอย่างที่กลัวที่คิดนะคะถ้ารถทัวร์ไทยไปจอดที่ไหนนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะ เนาะอันนี้ถ้าพูดถึงความเป็นจริงนะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านถ้าเราลงทุนแล้วเราไม่ได้เราไม่ได้ผลกำไรเราจะไปลงทุนทำไมเนาะพี่ๆเพื่อนๆซา ตีเองนะถ้าตีลงทุนอะไรแล้วตีต้องได้ผลกำไรนะตีถึงจะทำถ้าไม่ได้ผลกำไรตีก็ไม่อยากจะทำนะทุกคนใช่ไหมถ้าสมมุติลงทุนค้าขายอ่ะถ้าไม่ได้กำไรแล้วจะลงทุนไปทำไมเนาะถ้าเราค้าเราขายเราก็ต้องอยากได้กำไรอยากได้ อ่าผลประโยชน์ใช่ไหมคะพี่ๆเพื่อนๆท่านเนาะบางสิ่งบางอย่างอะถ้าเราลงทุนไปแล้วถ้าไม่ได้รับหมากรับผลเราก็ไม่อยากลงทุนนะคืออันนี้สำหรับความคิดของตีนะแต่สำหรับความคิดของคนอื่นเป็นยังไงตีก็ไม่รู้เนาะอันนี้นะถ้าพูดถึงว่า พี่น้องชาวไทยเพิ่นลงทุนทำอะไรแล้วต้องได้รับหมากรับผลกลับคืนมาเพราะว่าคนไทยเนี่ยทั้งเก่งและฉลาดนะคะวิววิศวกรหรือว่าทรัพยากรมนุษย์ของเพิ่นน่ะ เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ มีการอ่านการคิดการเดาออกทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะในในรูปแบบไหนเพราะแบบนี้ไงคนไทยหรือว่าประเทศไทยเมืองไทยเพิ่นจึงไม่เสียรู้ให้กับคนจีนนะคะเพราะว่าหนึ่งเพิ่นน่ะมีทรัพยากรหรือว่าทรัพยากรมนุษย์ของเพิ่นน่ะ คือสามารถออกแบบสร้างเองมีฝีมือนะคะระดับมีระดับการศึกษาที่ดีจบการศึกษาสูงนะคะวิศวกรหรือว่าอ่าผู้รับเหมาของคนไทยนะ มีแต่ผู้มีฝีมือทั้งนั้นนะคะที่โครงการก่อสร้างผู้คุมงาน ผู้ดูแลนะคะก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนไทยถ้าพูดตามตรงคนไทย เป็นคนที่ลงทุน เองทำเองนะคะลงทุนเองทำเองเป็นเจ้าของเองยอมรับจริงๆนะว่าคนไทยทั้งเก่งและฉลาดและอ่านการคาดเดาอ่าน อ่าเรื่องราวข้างหน้าได้อย่างถูกต้องมากๆนะคะ ไม่บอกตามตรงว่าไม่เสียหัวให้ใครง่ายๆนะคะ นั่นแหละค่ะ นี่แหละคือคุณเรียกว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะคะ นี่คือเส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ แต่ความคืบหน้าถือว่ามาไกลแล้วนะคะ เส้นทางนี้นะคะจะไปสู่เขื่อนลำตะคองนะคะและเป็นการรับเหมาการก่อสร้างของเพื่อนจะเป็นช่วงๆนะคะ ช่วงนี้บริษัทนี้ช่วงต่อไปอาจจะเป็นบริษัทอื่น แต่ว่าล้วนแล้วแต่เป็นบริษัทของคนไทยทั้งนั้น เป็นคนไทยผู้มารับเหมาก่อสร้างทั้งนั้นเลยนะคะ ผู้รับผิดชอบโครงการนะคะทุกคนเนาะ ถ้าพูดตามตรง นี่แหละค่ะทุกคนก็มาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ชมกันถึงจุดนี้เลยนะคะ ขึ้นไปน่าจะเป็นเพื่อเรียกว่าจุดเพื่อนทำงานนะคะ ข้างหน้าตีไม่อยากเข้าไปรบกวนเพื่อนเนาะ ไว้มีโอกาสหน้าเดี๋ยวตีจะไปรีวิวจุดนั้นให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ชมกันนะคะนี่ค่ะ บางจุดเพื่อนก็ทำงานนะคะ ก็ก็คือหนึ่งถ้าจะขึ้นไปก็เกรงใจเพื่อนบ้างนะคะ เพราะว่าเพื่อนทำงานอยู่ไม่อยากไปรบกวนนะคะ ไม่อยากไปรบกวนการทำงานของเพื่อนนะคะ มีจุดไหนที่พอถ่ายได้ตีก็จะถ่ายมาฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ชมกันเป็นแต่ละจุดแต่ละจุดนะคะ เดี๋ยวออกจากนี้ไปตีก็ว่าจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านไป ดู ไปดูไปชมอีกจุดหนึ่งน่าจะอยู่แถวเขื่อนลำตะคองนะคะ ถ้าเข้าไปได้ตีก็จะเข้าไปรีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ชมนะคะ ไม่รู้ว่าน้ำเขื่อนลำตะคองจะขึ้นหรือลงนะคะ ถ้าว่าน้ำยัง แห้งอยู่นะคะ ตีจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านไปชมวิวบรรยากาศบนถนนมิตรภาพเก่าให้พี่ๆทุกท่านได้ชมกันนะคะ เพื่อนว่าวิวสวยมาก เมื่อตอนนั้นตีมาก็ค่ำก่อนเนาะ พอดีได้ไปรีวิวนิดนึงให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ชม แต่ว่าวันนี้ได้จะถือโอกาสนี้นะคะ ผ่านไปจะแวะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ ไปชมบรรยากาศอยู่บนถนนมิตรภาพเก่าว่าจะมีสภาพแบบไหน อายุนี่น่าจะหลายสิบปีแล้วนะคะ อายุนะคะ แต่ว่าเป็นถนนลาดยางนะคะ เป็นถนนประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ เท่าที่ตีได้เข้าไป ดูไปศึกษาเป็นถนนที่ เรียกว่าคนมีวิวธรรมชาติสวยมากๆ สามารถมองเห็นถนนมิตรภาพใหม่ และถนนมอเตอร์เวย์ข้างบนพร้อมด้วยเขายายเที่ยงหรือว่าเขาที่ เพื่อเรียกว่าบรรจุแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ บรรจุเลยก็ว่าได้นะ เป็นแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าใต้ดินในภูเขาอะเนาะ แห่งแรกของประเทศไทยและแห่งเดียวนะคะ ซึ่งโอ้ยตียอมรับเลยว่าคนไทยเก่งจริงๆนะ สร้างได้ยังไงนะ ในภูเขาสามารถอนุรักษ์ความเป็นธรรมชาติไว้เหมือนเดิมได้อย่างนี้แหละค่ะ โอเคนะคะทุกคนมาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มีข้อผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัย พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว้าว จุดนี้